สวัสดีตอนเช้าของวันที่เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เช้ามาสดชื่นค่ะ ตอนนี้หกโมงครึ่งจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ ก็ยังตะวันยังไม่ขึ้นนะคะ อากาศเย็นสบายนะเพื่อนๆ รู้สึกอยู่ทุ่งนาเนี่ยมันจะบรรยากาศมันจะเย็นชุ่มฉ่ำสบายนะคะ เสียงนกการ้อง หมาเดินตามธรรมชาติมากค่ะ ถ้าใครได้มาอยู่แบบนี้นะคะ เราก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะ ตอนเช้าเราตื่นมาก็เดินตามถนนของทุ่งนาเราเนาะ ออกกำลังกายได้บรรยากาศที่บริสุทธิ์ สุขภาพแข็งแรง เราไม่มีขายเพียงนะคะ เราไม่มีที่จะไปซื้อได้ที่ไหน สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ อยากได้เราต้องเดินเองนะคะ นะคะเพื่อนๆ เนาะ ก็เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากนะคะ ยังไงชีวิตเราก็เดินไปข้างหน้า สังขารเราก็จะอ่อนแอลง ถ้าเราไม่หมั่นดูแลรักษาเราก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เราต้องดูแลด้วยตัวเองนะคะ หมอที่ไหนก็รักษาเราไม่ได้เท่ากับเราต้องบริ- บริหารตัวเองและสังขารของเรานะคะ ยาก็เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าเราเป็นอะไรมากๆก็ไปปรึกษาแพทย์ แพทย์เขาก็แนะนำได้เท่าที่เขาเรียนอนาโตมีมานะคะ แต่ตัวเราต้องเป็นอนาโตมีตัวเราเองด้วยนะคะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ